สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า ชีวิตมีแค่นี้ มีแต่โลกสมมุติ ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ ในระหว่างที่เรารอตายเนี่ยเพื่อนๆหาอยู่หากินกันไป ถ้าอยู่ตามป่าตามเขาเนี่ย ก็ทำไร่ทำสวนหาเผือกหามันล่าสัตว์อะไรไป ชีวิตมีแค่นี้เพื่อนๆเกิดมาแล้วตาย ก่อนตายเนี่ยเราจะทำอะไร ไปเป็นข้าราชการบ้าง เป็นพ่อค้าบ้าง พาณิชกรรม กสิกรรม โครกกรรม ก็แล้วแต่อาชีพเพื่อนๆ อาชีพต่างๆนั้นพระศาสดาทรงบอกว่าเป็นเพราะกรรม คนเราเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นกษัตริย์ก็เพราะกรรม ดังนั้นไม่ว่าโลกก็จะสมมุติอย่างไรก็ตามเพื่อนๆ เราอย่าลืมสัจจะความจริงของโลกคือความแก่เจ็บตายนะฮะ ในโลกนี้แก่เจ็บตายหมดเลย ไม่เหลือเพื่อนๆ ความแก่จะมาเยือน ความเจ็บจะมาเยือน ความตายจะมาเยือน ยศช่วยอะไรเราก็ไม่ได้เพื่อนๆ เงินช่วยอะไรเราได้ไหมเวลาเราจะตายก็ไม่ได้ ตระกูลสูงตระกูลต่ำช่วยไม่ได้ ความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกนี้ ฟิสิกส์เคมีชีวะ ภาษาอังกฤษ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเพื่อนๆ พระองค์จึงบอกว่าความรู้เหล่านี้เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เพราะว่าเวลาเราจะตายเนี่ย เรามานึกถึงคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้ แต่เราต้องนึกถึงอะไรเพื่อนๆ อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตัวนี้แหละช่วยเราได้เพื่อนๆ ช่วยให้เราพ้นจากอะไรแก่เจ็บตายนะฮะ พระศาสดาทรงบอกเลยว่า เทวดาพรหมก็สะดุ้งกลัวต่อความตาย เราทำบุญไปให้มากไปเป็นเทวดาเนี่ยเพื่อนๆ เราอยากจะไปเป็นเทวดาแล้วตายไหมตายนะฮะ เทวดาก็แก่เจ็บตายนะฮะ พรหมและเทวดาทั้งหลายไม่อาจต้านทานสิ่งเหล่านี้ได้ ความแก่ความเจ็บความตาย แล้วเทวดาพรหมเนี่ยเมื่อตายแล้วไปเกิดที่ไหนต่อ พระศาสดาทรงบอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วเนี่ยได้กลับมาเกิดในมันเกิดมาเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติคือตายจากเทวดาไปแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยมีมากกว่าโดยแท้